สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ NewZ gamer TV นะครับ หลังจากที่สอนโหลด The Amazing Spider-Man ไปแล้ว แต่เครื่องผมเล่นไม่ได้ก็เสียใจมากๆเลยนะครับ เข้าแล้วหลุด สเปคเครื่องอาจจะไม่ถึงนะครับ <coughs> วันนี้ครับผมก็จะมาลองให้ทุกคนโหลดแอปนี้ไว้ติดเครื่องนะครับ ดูหนังออนไลน์ เอช ดี นะเนี่ย ดูหนังออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ นี่ครับลิงก์ดาวน์โหลด พอพอพอเปิดมามันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ มีหนังให้คุณเลือกมากมายเลยนะครับ นี่ครับเขาจะบอกเราเขาก็จะบอกวิธีการติดตั้งนะครับ แอปนี้ดีมากเลยนะครับ งั้นเราก็มาลองใช้งานเลยนะครับ พอคุณโหลดเสร็จ <coughs> มันก็จะมีหนังใหม่ให้มาดูเรื่อยๆนะครับ เช่นพวกนี้นะครับ โดเรมอนก็มีนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ หาก่อน <coughs> ผมบันทึกไว้ในรายการโปรดนะครับ โดเรมอน รอดาวน์โหลดแป๊บนะครับ แอปนี้นี่น่าจะมีติดไว้ทุกเครื่องเลยนะครับ เป็นแอปดูหนังที่ดีดีเลยนะครับ ดีมากเลยแอปนี้ เขาก็จะอัปเดตหนังใหม่นะครับ โอ้แม่งรอนานว่ะ นี่ครับมันก็จะมีโหมดให้เลือกเรา โหมดให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวโดเรมอนนะครับ ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ โดราเอมอนนะครับ เจอหรือเปล่า เจอหรือเปล่า หรือผมพิมพ์ผิด หรือพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ยเลยไม่เจอ แต่แอปนี้นี่เอานี่มาละ พิมพ์โดเรมอนนี่เจอหาเลยวะเนี่ยโอ้นี่ครับหนัง หนังใหม่เพียบเลยนะครับ นี่ครับหนัง มันชื่ออะไรนะโดเรมอนอะไรนะ Stand by me หรือเปล่า หรือเปล่า นี่นะครับโดเรมอนงู X-Men X-Men สาม Last Stand X-Men รวมพลังอะไรไม่รู้นะ นี่ครับโดเรมอน นี่มาลองดูกันเลย นี่นะครับเขาก็จะบอกว่าถ้าอะไรภาพไม่ขึ้นให้ดาวน์โหลดโปรแกรม เอ็ม เอ็กซ์ Player มานะครับ แอปนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปครับ นี่นะครับ แล้วก็คลิก เอส ดี ไป ถ้าใครจะดาวน์โหลดหนังนะครับ ให้ติดตั้งโปรแกรม อี เอส พี อี เอส อี เอส เอาไว้นะครับ เอาไว้ดาวน์โหลดหนังเก็บไว้ เนี่ยเขาก็จะบอกขั้นตอนการทำ นี่ครับ วิธีดาวน์โหลดคุณก็คลิกไป ถ้าคุณอยากดาวน์โหลดหนังเก็บเอาไว้ดู เก็บไว้ดอง <coughs> แอปนี้ดูได้จริงนะครับ <coughs> พิสูจน์มาแล้วครับ นี่ครับโดเรมอน
แม่ให้เงินค่าขนมฉันเพิ่มมาด้วยละวันนี้น่ะ
ก็นั่นมันรวยนี่ เฮ้ยโนบิตะเต้าตั้งใจอ่านหนังสือ แบบนี้ก็ซิล่าออก
โอ้โอ้ยชิซุกะชิซุกะ
ทำอะไร
นายจะทำคนเดียวได้ใช่ไหม
นี่ครับ แอปนี้ก็ดีพอสมควรเลยนะครับ
คอหักไหม
ขอยังอยู่ไม่เป็นไรครับ
นี่นะครับ เราก็จะมาลองรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครอยากโหลดผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่หนังเพียบเลย ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ